ผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าเป็นประธานค่ะ วาระที่ 1 ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญประ
แล้วก็ สวัสดีครับพี่จอยครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ ดูจาก สภาพโดยภาพรวมๆของ 17 จังหวัดแล้วเนี่ยค่อนข้างจะมีความสดใสมากขึ้น ในรอบจะ40 วันก็ว่าได้นะครับ ครับก็วันนี้หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วผมมีราชการที่จังหวัดตากนะครับไปพบปะกับท่านผู้ว่าแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องไฟป่าหมอกควันนะครับ ครับก็ขอเชิญเข้าสู่วาระครับ
ค่ะ หน่วยส่วนกลางชี้แจงค่ะ หน่วยแรกขออนุญาตเรียนเชิญศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือขอเรียนเชิญค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาของเราได้ประกาศว่า อาจจะมีในเรื่องของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นก็คือฝนฟ้าคะนอง ก็ช่วยลงไปได้นะครับ หลายพื้นที่ ทุกพื้นที่นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ดีพอสมควรนะครับ จากที่ผ่านมานะครับที่ 20 เมษายน โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 ก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศ ขณะที่ประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีอากาศร้อนก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ บริเวณภาคเหนือโดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนการกระจายของฝนในวันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณร้อยละ 20 ถึงโมงนะครับ ส่วนในช่วงตั้งแต่วันที่